ดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มาพบกับช่วงปลอดบุหรี่เพื่อชีวิตสดใสนะคะ วันนี้เราได้มาลงที่เขตที่มีคนพูดว่าไม่มีเด็กสูบบุหรี่เยอะที่สุดค่ะ เป็นเขตปลอดบุหรี่นะคะ เป็นอะไรที่น่าชื่นชมในสมัยนี้มากๆเลยค่ะ เนื่องจากสมัยนี้นะคะ เด็กสูบบุหรี่เป็นเรื่องที่พบเจอได้ง่ายมากๆเลยค่ะ การที่เจอเขตที่ไม่ สูบบุหรี่นั้นก็ กลิ่นอะไรวะ เหมือน จะได้ข่าวสารผิดพลาดนะคะ แล้วก็พบเจอเด็กนักเรียนสี่คนค่ะคาดว่าตั้งแต่มัธยมต้นสูบบุหรี่กันโอ้โหค่าหนังค่าเขาตรงนั้น เราจะมาสั่งสอนพวกนั้นกันเลยนะคะค่ะ พูดสิว่าจะไม่สูบบุหรี่อีกแล้ว
จะไม่สูบอีกแล้ว
พูดสิว่าจะไม่สูบบุหรี่อีกแล้ว
จะไม่สูบบุหรี่อีกแล้ว
พูดสิ พูด
จะไม่สูบบุหรี่อีกแล้ว
พูด
ด้วยด้วยสุ
นั่งทำไมเป็นเรื่องเรื่องเนี่ย นักเรียนสมัยนี้ใช้ไม่ได้เลยอะไรวะโอ๊ย ผิดหวังจริงๆเราลองอยู่
วันนี้ตูโคตรเบื่อพวกนักข่าวเลยอะมันมายุ่งกับชีวิตพวกเราทำไมก็ไม่รู้
เนาะเห็นไหมมันทำอะไรกับตูผลักตูตูเจ็บนะเว้ย
เออจริง เฮ้ยทุกคนหัวหน้ามาทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยเป็นไรหรือเปล่าวะ ก็หัวหน้ามันมีไอ้นักข่าวที่ไหนไม่รู้อะไม่รู้จักต่ำที่สูงนะ มัน มันทำโทษพวกผมอะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยไอ้นักข่าวหน้าไหนไม่กล้าทำลูกน้องตูแบบนี้ อืมต้องสั่งสอนมันเว้ย ใครอยากสั่งสอนมันกระทืบเท้าสามครั้ง สั่งสอนมันกัน เฮ้ย แล้วพวกมึงจะเอาไงวะ เราไม่รู้ถิ่นที่มันอยู่แล้วเว้ย
มันเป็นนักข่าวนี่ คนแอปแดงเดี๋ยวก็เจอ
เอาของกูคนก็ได้ นี่ไง มันอยู่ใกล้ถิ่นเราพอดี
เฮ้ยเราเป็นเดสมอลเล่มันดีไหมวะ หน้ามันไส้วะ
มึงสูบขนาดเนี้ยเดี๋ยวมึงก็เดสมอลเล่เหมือนมันหรอก
ตูไม่เดสเล่เดสมอลเล่ง่ายๆหรอกเว้ยกูมีของเว้ย สักมา เอ้า เราจะซ่อนร่างไร้วิญญาณเก็บหลักฐานยังไง
ไว้ใจกูเว้ยตรูมีประสบการณ์ เย้
เฮ้ย พวกมึงนั่นใช่นักข่าวไหมวะ
เฮ้ย นักข่าวรณรงค์บุหรี่สูบบุหรี่เหรอวะ
มึงหยุดถ่ายเลยนะ
เหยื่อติดกับแล้วทุกคนลุ่มมัน เฮ้ยอะไรกับมันดีวะ
ก็ลากมันไปสิ
อะไรเนี่ยเดี๋ยว จับมันไว้
จะลากมันมาทำไม มันไม่กล้าบอกใครหรอก เรามีอำนาจอยู่แล้ว
เออว่ะงั้นปล่อยมันไป
เสียเวลาว่ะ ออกไปเลย
ค่ะค่ะจะไม่บอกใครนะคะ
สมน้ำหน้ามันว่ะกล้ามายุ่งแก๊งเรา
จริง
อืม
ตกนรกไปเลย
นั่นสิ
เยี่ยยิบอายแล้ว เฮ้ย มึงเป็นไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย รอตัวก่อน
เฮ้ย พวกมึงเป็นไรวะ
รู้สึกยังไงกับการที่หลานตัวเองนอนติดเตียงเพราะบุหรี่
อ๋อ ก็รู้สึกเสียใจ เพราะว่าไม่คิดว่าหลานจะเป็นคนติดบุหรี่ เพราะนิสัยดีมาตลอด อยู่ในกรอบ อยู่ในความดูแลของ เอ่อตามาตลอด ก็รู้สึกเสียใจ ไม่น่าจะเป็นความจริง แต่มันก็ จริงดังที่เห็น เสียใจมาก
อืม
คิดยังไงครับกับการที่หลานของคุณสูบบุหรี่จนเข้าต้องเข้าโรงพยาบาล
อ่าบ่แปลกใจดอกเป็นนักเลงอยู่แล้วสูบบุหรี่มันบ่ดีบ่ ทำลายสุขภาพ บัดนี้คันผู้ใดสูบบุหรี่ก็กลับตัวกลับใจอย่าไปสูบ เป็นอันตรายอันตรายต่อถุงลมโป่งพองเป็นโรคถุงลมโป่งพอง มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ อายุสั้น ให้กลับตัวอย่าไปสูบ ละ ลดละเลิก
เฮ้ย ทุกคนโดนจับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา และสูบบุหรี่
เฮ้ย อย่าจับลูกน้องกูนะ จับแค่กูคนเดียว
เออ
ลูกพี่
จะรับแค้นใช่ไหมมา
ลูกพี่ไม่ลูกพี่
เฮ้ยให้ความร่วมมือด้วย
อย่าไป ลูกพี่
เนี่ยไปเลยพวกเองอ่ะข้าจะทำโทษพวกเจ้าต่อ อยู่นี้ไป โดนหมายจับ มาอยู่ในนี้ มา มา ไม่มีของใช่ไหม ไม่ได้พกอะไรใช่ไหม
ไม่มี
นี่แหละที่เขาจะเป็นคนดีกับเขา เออเป็นคนดีกับเขาบ้างหรือยัง
ซ้ำ
เฮ้ย ตำรวจ หัวหน้าอยู่ห้องไหน
เห็นหน้าคนนั้นน่ะเหรอ ฮะ ตายไปแล้ว
บ้าน่ะ
บ้าเลยความจริง สูบบุหรี่นั่นแหละ เฮ้อใครมันจะไปสูบ ได้บทเรียนแล้วใช่ไหม ออกไป ไม่ได้เรื่องเลยเด็กสมัยนี้
พวกเราต้องปรับตัวปรับใจกันแล้วนะเว้ย
จริง
โอ้
เสร็จแล้ว